เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมเลิกงามยามดีนะครับผมนี่เนาะเป็นการหว่านปุ๋ยนะครับผมสูตรใหม่ล่าสุดของเรานะครับอีกหนึ่งแบรนด์นะครับเนาะนั่นก็คือปุ๋ยตราคนเขียวครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับเบิ้งลักษณะของเม็ดครับผมนี่เนาะ ป๊าดเป็นตาสอนให้ครับปุ๋ยเคมีครับสูตร ยี่สิบขีดสี่ขีดสี่นะครับบวกกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับซึ่งใส่แท่นฟิลเลอร์นะครับ นี่ครับพี่น้องครับเห็นบ่ป๊าดเป็นตาสอนให้นะครับกับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับผมนี่เนาะซึ่งตอนนี้ปักดำได้แล้วสิบวันนะครับนั่นก็คือข้าวที่มีชื่อว่า ข้าวเจ้าหอมอรวีครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปอไปครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกช่องทาง ทุกแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรชาแนลครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนา ต้องแฮปปี้การเกษตรชาแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าวันนี้ เราจะทำการทดสอบนะครับผมปุ๋ยอีกหนึ่งแบรนด์นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับผม ที่เป็นเครือข่ายของแฮปปี้การเกษตรนะครับนั่นก็คือปุ๋ยเคมีที่มีชื่อว่าปุ๋ยเคมีตราคนเขียวครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งเป็นปุ๋ยนะครับที่เราจะทำการหว่านนะครับเพื่อที่จะทำให้ ต้นข้าวนะครับที่ทำการปักดำมาแล้วนะครับผมนี่ประมาณสิบวันนะครับได้ทำการแตกรากและก็แตกกอนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวเจ้าอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ดำเพียงสิบมือแตกกอดีคักปัญญังครับ นั่นก็คือข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศแดดลมล่มตกครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับแปลงแฮปปี้การเกษตรอีกหนึ่งแปลงของเรานะครับนั่นก็คือแปลงแฮปปี้การเกษตรนะครับที่อยู่บ้านมีเราน้อยครับพี่น้องครับนี่เนาะ ตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผม กับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มาแรงที่สุดนะครับอย่างที่ผมได้ว่าจาไปแล้วนะครับผมเป็นข้าวเจ้านาปีครับพี่น้องครับนี่เนาะ ที่มีลักษณะต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแตกกอได้ดีมีระแงจับทีนะครับ นี่ครับหลังจากที่ทำการปักดำมาแล้วนะครับ ประมาณสิบวันผลปรากฏว่าติดแล้วครับพี่น้องครับนี่พร้อมที่จะงามแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับในการที่จะทำการหว่านปุ๋ยสูตรแตกรากแตกกอนะครับและก็เป็นโอกาสดีนะครับผมที่เราจะได้มีปุ๋ยนะครับอีกหนึ่งแบรนด์ซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่ของเราครับผมนี่เนาะ นั่นก็คือปุ๋ยที่มีชื่อว่าปุ๋ยตราคนเขียวนะครับ เพื่อนบอกว่าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับบวกกับปุ๋ยอินทรีย์เนาะซึ่งปกติแล้วนะครับถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีนี่สูตรจะต่ำนะครับแต่ว่าสำหรับ ปุ๋ยตราคนเขียวของเราเป็นปุ๋ยที่มีสูตรสูงนะครับ สำหรับสูตรแตกรากแตกกอนะครับก็คือ ยี่สิบขีดสี่ขีดสี่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งก็เป็นปุ๋ยนะครับที่เป็นสูตรสูงอยู่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ และที่น่าสนใจที่สุดนะครับมีอยู่สองประการนะครับสิ่งที่แตกต่าง จากปุ๋ยแบรนด์อื่นนะครับนั่นก็คือฟิลเลอร์ที่เราใช้ในการเติมเต็มนะครับสำหรับปุ๋ยเคมีของเฮานะครับผมนี่เนาะ เป็นประเภทปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ซึ่งเป็นการหมักนะครับผมของขี้ไก่นะครับแล้วก็ขี้หมูครับผมพี่น้องครับได้มาจากฟาร์มเนาะทำการอบนะครับเป็นผสมลงไปในปุ๋ยตราคนเขียวของเรานะครับและก็ที่สำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งนะครับ นั่นก็คือสำหรับเม็ดปุ๋ยยูเรียปกติแล้วก็จะเป็นสีขาวนะครับแต่ว่า สำหรับปุ๋ยตราคนเขียวของเรานะครับก็จะทำการเคลือบ ด้วยธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมนะครับ นั่นก็คือแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมนะเอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรครับไปเบิ้งเม็ดปุ๋ยกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่เขามาเบิ้งกันชัดๆครับผมสำหรับเม็ดปุ๋ยของเราครับผมนี่ บุ้ยขักปัญญังครับผมนี่เนาะ ยี่สิบขีดสี่ขีดสี่ตราคนเขียวของเรานะครับผมนี่เนาะ คุณสมบัตินะครับนอกจาก เอ็น พี เค นะครับไนโตรเจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส สี่เปอร์เซ็นต์ และก็โพแทสเซียมอีก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะสิ่งที่มีความแตกต่างจากปุ๋ยชนิดอื่นนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะเม็ดสีดำนี่ครับผมพี่น้องครับนี่สีดำๆนี่นี่ที่ผมได้ว่าจาไปแล้วนะครับนี่ นี่ก็คือปุ๋ยอินทรีย์หมักนะครับโดยขั้นตอนวิธีการนะครับผมได้จากขี้ไก่ขี้หมูนะครับผมนี่เนาะ ซึ่งได้จากฟาร์มครับพี่น้องครับนี่ผ่านสู่กระบวนการนะครับบ่แม่นว่าเอาขี้หมูขี้ไก่นะครับมาแล้วก็มาใส่เลยบ่แม่นนะครับเข้าสู่กระบวนการในการที่จะทำการหมักนะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่ได้มาตรฐานผสมลงไปนะครับผมนี่เนาะนี่นะครับเห็นบ่จึงเป็นที่ไปที่มาของสีดำนี้นะครับ ส่วนสีฟ้านี่คือสีของหยังนะครับผมสีฟ้านี้ เป็นสีของยูเรียครับผมปกตินี่สีของปุ๋ยยูเรียเด้ครับพี่น้องครับไนโตรเจนเด้ แต่ว่า สำหรับปุ๋ยตาคนเขียวของเรานะครับผมนี่เนาะที่มีลักษณะสีฟ้านี่ก็คือ เคลือบด้วยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับนั่นก็คือแคลเซียมและก็แมกนีเซียมครับพี่น้องครับ เคลือบอยู่กับเม็ดปุ๋ยนะครับของไนโตรเจนทุกเม็ดเลยนะครับจึงเป็นสีฟ้านะครับ นี่นะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งก็ออกสีเทาอ่อนๆนะครับแล้วก็สีแดงนะครับนั่นก็คือฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมนะครับผมนี่เนาะ รวมเป็นปุ๋ยตราคนเขียวสูตร ยี่สิบขีดสี่ขีดสี่นะครับ ผสมธาตุอาหารรองนะครับ และก็ธาตุอาหารเสริมนะครับ นั่นก็คือแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมนะครับ บวกกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ที่มีลักษณะสีดำแบบนี้นะครับผมสำหรับปุ๋ยตราคนเขียวของเรานะครับผม เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ ผมในการติดตามนะครับเฮาสิมารีวิวนะครับ หลังจากที่ผ่านไปประมาณเจ็ดมื้อนะครับเฮาจะมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะเอาสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากสิได้ปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยเคมีนะครับบวกกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับบวกกับธาตุอาหารรองนะครับผมนั่นก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับกับประสานมานะครับที่สามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม งามคักปัญญังครับผม